ยอดบริจาค
ครับสวัสดีพี่น้อง
ทาง
มาอีกแล้วนี่งมหอยครับ งมหอยหากินแบบบ้านๆนี่งมหอยครับ ไล่โควิด
ไปไปไปซื้อเอามาจะขวดเนาะ
หากิน
ถ่ายอยู่นั่นมันเหมือนเหรอ
ปูกินหอยเด้อพี่น้อง น้ำบกมื้อนี้
ร้อยหนึ่งกู
ปุ่นเป็ดก็มียางใหญ่ล่าอยู่เป็ดปุ่นมีหนึ่งเป็ดหนึ่งกัน
อยู่
หนึ่งหานหุ่น
นี่ออกไปเนี่ย
มาอีกแล้วมื้อนี้จี้หอยงมหอยเด้อพี่น้องปุ่นรถแมคโครลงไปละสองคัน
คันที่สามกำลัง
รถแมคโครงมหอย
คันที่สามสองเครื่องอยู่
เจ้าจะดีทั้งนี้เลย
คันที่สามพนักงานล่างเทอร์โบอยู่ งมหอยงมหอยพี่น้องมื้อนี้แกงแค่ผักขี้เหล็กแหละวันนี้แหละได้ผักขี้เหล็กมามื้อนี้
ของพี่สมจิตได้แกงก็ได้
ของเฮาก็มีตั้งหาก เฮาเตรียมมาแล้ว
หอยจะแบ่งเขาบ่
เอาเดี๋ยวน้ำหลุมนี่
หอยบ่แบ่งแล้วผักขี้เหล็กของไผของมันเนาะแบ่งแล้วผักขี้เหล็ก
เครื่องดื่มได้หนาววันนี้ ผมแม่นอื่นนะค่อย
ทีมงานเด้ทีมงานไปซื้อบริตาเลยนั่น
มาใส่ทีมงานทำไปสืบบริษัท
ก็ลูกน้องอาจแบ่งให้ดอก
โอ้ยพ่อใหญ่จะแซวสมัยกันมีบ่หวย
เอาลงมาได้แล้วเขาใส่คอนเวิร์ตมานี่ลงมาได้มานี่ ก็โซค่าคอนเวิร์ตลงมาได้ งมหอยเด้อพี่น้อง
แม่นหวยกันหวยลาย
รถแมคโครนี่คันนี้เร็วขนาดนี้คันนี้นี่
หวย
220ครับ
วันนี้น้ำก่อนมาหาหวยบ่ได้กิน
220แรงมา ตัวนี้150แรงมา คันนี้กำลังแต่งตัวอยู่นี่65
叫就嚟啦。
เอ๊ะน่าเจอเลย
我
哦，产的啊。
啊。
เป็ดว่าครับครับครับแซ่บว่าเป็ดว่า แซ่บแซ่บแซ่บเป็ดมา
你不这样不？你无等你先玻璃嘛，叫等食。
มันว่าแซ่บอยู่นะ
我们叫就嚟唔得
เก๊กมันว่าแซ่บอยู่ว่าสั่น กินได้มันว่า
ไอ้ยักษ์ก็เบียว就嚟。
เมื่อลูกพี่เขาที่พ่อก่อนนี่แต่งตัวพันแล้วอยู่นั่น รถแมคโครเขาเลี้ยวได้บนเครื่องถุงได้ผล
我一脑头嘛有啊。
รถแมคโครเขาเลี้ยวได้ผลนี่เครื่องสอบมาได้ผล
ใช้เวลาหึงเขาก็ลงไปหน่อยนึงเขาก็ได้ขึ้นมาไว้ เฮ้ยสู้ยายบ่เนี่ยเหรอ
สูบบ่เป็นหยัง เรากินได้เบี้ยกินได้
ประจำน้ำก้อนบ่มีเมียมา
มันบ่ฮู้แล้วเราคุยว่าเขาสิปล่อยเขามาปล่อยเนาะ
เฮ้ยโทรมาถามเขาแม่บัดเนี่ย
โทรมาถามไผล่ะ
อุตส่าห์เตรียมชุดมา โอ้ยโทรไว้ตั้งแต่โทรมาแต่ตลาด บ่
มาบอกฮู
เฮ้ย้ตาสะอาดนะบ่บวก
งมหอยเด้อพี่น้องงมหอยมานี่รถไมคโครไปละสาม
เพียงปานนั้นบ่เป็น
ปล่อยไปละผู้หนึงไม่โคน แกล้งเรียกว่าขี้เละ
เฮ้ยไปเบิ่งผู้เจ้างุ้มงุ้มไปเลย
บ่มีหนังแกล้งเรียกว่าขี้เละเอาละมื้อนี่ ขวด กองเสียกับมีพุ่น
เจ้างุ้มมาได้แล้วเบิ่งก่อน
น่ะซิดเอาเด้ซิดเอาได้สะอาดซิดเอาลูกน้องนั่น นั่นจกลงไปน้ำขี้ต้มนั่น
โอ้ยบ่ได้เลือกเบิ่งแล้ว โอ้ เราไปเบิ่งแล้ว
หยุดสี่มือพี่น้อง2 3 4 5หยุดหลายโพด
โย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 เป็นตาสิได้อยู่บ่เหรอ
วันเสียงเมี่ยงเพิ่นเลยมือนี้หยุดเพิ่นหยุดหยุดมือนี้มือแรก2 3 4 5 4 วัน หยุดสี่มือ หาหอยบาน
ต้องไปเสียอยู่ได้
พอดีมาถือจังหวะอันน้ำบกไง เป็นบ่หรอกพี่เสียดไปนำลูกน้องเขานั่น
โอ้ยเอานี่
มือหนึ่งอุลม
พอแล้วงุ้มหอยบ่ได้ยากคืองุ้มเหียดอก แล้วก็รู้มั้ยก็ เอาไปหาหอยใหญ่นะ
หอยไง
โอ้那个有他们
เอามาแม่หอยไงเขาเอาไปยัง หอยอินโดเปล่า หอยอินโดเปล่า
有被那把那比较弱啊，那不好吃哦。
เขาซื้ออยู่มีอยู่ไอ้โตโตอยู่อีเต้นเต้น นี่แม่โคตัวนี้คือจะประทันกินน้ำมูไปเลยดอกนี่
บ่ได้หากินหลายหมุนได้ก่อน
ตัวนี้รถดันยันมาเขาดัดแป้งไม้ซีน พูดตะพูดของแท้พุ่น แล้วมาศูนย์
เบิ่งเด้อตรงนี้อุตส่าห์ทอดส่งลงมาอย่างดีว่าไป
พูดของแท้ได้พี่น้องพุ่นรถแม่โคตัวนั้นของแท้ปจกบ่หอยนั่น ตัวนี้สมัครเล่นนี่ นี่สมัครเล่นเบิ้งพี่น้องสมัครเล่นได้นี่ ล้างน้ำพร้อมอีกโอ้แกงขี้ต้มซิดซิดออกโอ้แน่นอนนี่ละเอียดคัก รถแมคโครคันนี่
หอยเน่าหอยเด็กนี้
นี่กันนี่กัน
เอาเลยเอานี่เอามาแต่มาตรฐานเลยนี่
คันนี้ใครแน่อยู่นี่ แต่คันพุ่นคล่องขนาดพุ่นเลยติดตามไปคันของคล่องพุ่นละ
ใส่แรงงานเขาไปซื้อแนวแก่
เฮ้ยใส่
ช่วยแล้วเงินไม่พอ
บ่
อันนั้นเราฝากเงินมากับจี้เราพันนึงค่าพักได้อย่างไอ้สมเด็จช่วยอีได้อัน
ฝากเพิ่นไว้เหรอ
เฮ็ดบุญอยู่แล้ว บ่ล่ะมันเสาหน้าช่วย
พี่น้อง
เด้อ
เอาขึ้นเด้อ
เนี่ย
พี่สมจิต เอิ่นพี่เหรอวะ ในเพจเสี่ยว เสี่ยว นี่เบิ้งลูกน้องเขาจัดเนี่ย แกงไข่ขี้เหล็กเด้นี่เบิ่งนี่แกงขี้เหล็กนี่ ได้ขี้เหล็กมาสองถุง ของหากินยากกะแท้เนาะผักขี้เหล็กกับบักหอยเนี่ยมันของคู่กันเนี่ยเด้พี่น้อง
เลี้ยงมันเสานี่แหละ
สุดยอดก็คืออยู่น้ำบักหอยกับผักขี้เหล็กนี่แหละ ตามมาติดๆรถแมคโครคันหนึ่ง พลาดบ่ได้ แกแม่นบ้านเฮาก็เปรียบเทียบใส่หนองมุกพุ่นแล้ว รถด่วนดินซิ่งเพิ่นพุ่นแล้วนี่นี่เองคักแมคโครนี่ จกเจ้า พูดแป๊บเดียวเครื่องถุงละพุ่น
เอาคนบ่เป็นโอ้ยไป
เฮ้ยพุ่นเว้ยแป๊บเดียวรถแมคโครปล่อยลงนั่น แน่นอน ตอนนั้นสมัครเรียนน้องนั่นจักได้ภาษามหน่วยหรือบ่ถ้าไปกอกวิหัน ถ้าต่อยด่าเขาเอาหรอกพี่ ไม่ต่อยด่าเขาก็พอแล้ว นี่ล่ะ
ถ้าต้องไปซื้อได้มาเช้าไปบวชนี่
นี่เขาว่าเตรียมไฟมาพวกแห้งไม่ไต่เขียด
ก็ถือได้มา
โตก็สิเมื่อคัน
จะเฝ้าเมืองง่ายนะมื้อนี้
เอาอุตส่าห์เตรียมไฟมาพร้อม งมหอยแล้วก็จับเขียดต่อเด้อพี่น้อง
เจ้ามันนั่นเลือดเต็มแล้วจัง
เมื่อนี้ งมหอยพอแล้วก็สิไปหาจับเขียดกั้นเขียด
เจ้ามันละลายอยู่ไล่สุดบ่เด้อ
นี่ก็มาตะคุยเด้อันงมบักหอยนั่นบ่เบิ่งหม่องงมนั่น นิ่มเดียวนั่น
โอ้ยอยากอาย
แถมมันคล้องคนนี้แนะนำเดียว
อยากอาย
ขาดตอนไม่กัน สื่อสารเนี่ยนี่ มาเด้อไผที่เอาปลาเอาปูเรียนน้ำบกหลายแล้วพี่น้องมัน เหลือก็ได้หูกจงโปงฮะ
มันอยู่ในกระเป๋า
ปนินแลนมีตัวเฮาสร้างมัน
เดี๋ยวได้ขึ้นบอกถุงอยู่ในกระเป๋า
บอกวันโวออกมาเด้อวันโวนั่นมาป้านี่ก็มานะ
บอกไปเอาเหียมาเด้อ
น้ำเขาปล่อยแล้วนี่
เอาเหียมาเลย
วันโวก็มานะที่ทายอยู่พี่เด้อ น้ำบกแล้วเนี่ยพ่อละลูกพี่ มีแล้วถุง งมหอยครับงมหอย ฮะ เอามาใส่รถว่ามันถุง กองเสียกับเบื้องหลายหลายเลยพี่น้อง มีหอดพ่อใหญ่แล้วแท่งเงียนแล้วแท่งปลาไหลก็มีนั่น เมืองเพิ่นแจ๊กแท่งปลาไหลแจ๊กกับหูจักแท่งปลาไหลคือกันกับบ้านเฮาแม่ แจ๊กแข้งเอียนก็มีบ้านเนี่ย ครับสวัสดีนะพี่น้องพอแล้วซ้ำนี่ บ่มันว่าอันพ่อได้งมหอย สวัสดีกันถ่ายทอดสด ขอบคุณหลายเด้อ ผู้ที่มาติดตาม ประมาณจัก200เว้ย แป๊บเดียว200คนแมวเอ้ยคนติดตามหลายเลย200กว่าบ่ทันแมว ขอบบุญขอบคุณที่หลาย200แมว ครับสวัสดีพี่น้องไม่อีกละภาพสองครับ รอบแรกเต็มถุงไปแล้วครับ มาอีกภาพสองมาเนี่ย ภาพสองมีอีก มาอีกรถเป็นโค้มาอีกเพิ่มอีกคันหนึ่งครับ มาแห้งอีกคันนี่สูงยาว มือยาวได้ตัวนี้เป็นโค้คันนี่มาใหม่อีกภาพสอง
นี่เด้อลูกพี่เด้อ
ภาคแรกเต็มไปแล้วครับผู้ละสอบ
เอาเฮียก็เด้อ
นี่มาอีกภาพสอง
นี่ยังเนี่ย
เอาไป จับเอาเฮียกูเดี๋ยว
เอามาผม
ภาพสองเด้อพี่น้อง สนใจติดต่อได้ครับ กิโลละ200 สนใจคอมเมนต์มาให้สนใจโลละ200
ก็นึกว่าสุเจ้าเหี่ยวแล้ว
ด่วน ซาบ่ทันเด้อ
เตียน
แหเนาะ
ยางว่าถุงหอยถุงมันทำไมไหม ไปกันขันยางก่อน
โอ้ย200เด้อหอย สดๆจากไร่
เรื่องบ่ต้องเอานั่นมีแต่พี่กว่านึง
ไปอย่าว่าหลวงพี่อย่าเมื่อท้อ
เอาก็บอกเอาออกมาว่า
มาแล้วครับภาพสอง งมหอย ภาพสอง โอ้ งานเพิ่นมวนครับว่าสิภาพเมื่อแบบว่ามวนแล้วอีกก้อนย่างมันว่าซ้อมมันนำบกกันว่า ไงเบิ่งคักๆนี่แม่โคคันนี่แน่นอนผุดแป๊บเดียวอีกน้อง แป๊บเดียวสิเต็มท้องเฮเลยเนี่ยสุดยอดเลย
ท่านเดี๋ยวเมื่อ
แม่โคเพิ่นนี่คักนอนนี่ละมาศูนย์นี่ ละมาศูนย์บ่นี่ <laughs> บ่ใครสำคัญเรื่องยี่ห้อรถมันไหนครับ ตอนนั้นซาอีหลีนั่น นี่ตัวนี้คล่องแคล่ว ว่าจะพาเมื่อเราอีกเป็นยังว่าซ่อมน้ำบกกันเอาให้มดน้องคนว่าเอาจัดไปเลยคัน มดเห็นมดไหม พี่น้องของดาอีกพี่น้องทั้งบ้านกันกิโลละ200 200เด้อพี่น้องหอย
เดี๋ยวมันไม่คิดว่ากันเอา แก้วตัวมันออกมาแล้วเนาะ
ผ่อนผ่อนผ่อนโอ้ยของอีหลีพุ่น จวด ในมาด้วยละกอบ บวกนิดหน่อยจกกก คักขนาดเรื่องจก แม่โคคันนี่ครับ
ถุงหอยเนี่ยเมื่อนำเลยบ่
แหมเมื่อยังเขาสิลักเอา ต้องเอาเมื่อวะ เอานี่มันจะเปลี่ยนความเอาไว้นี่ก่อนลงมันนี้พาเมื่อพามาขัดสิเมื่อนั่น
อันนี้ได้สันเอาไว้ว่าไหน
ไปไว้ศาลาเขาเลยล่ะ
จมเลยลงเล็ก
ต้องเอาเมื่อต้องเมื่อไปละ
ไปดีดิ
ไปหลีไปหันไปจะไปเอาแห น้ำบกกูจะไปเอาแหก็ไปบ้านเนี่ย แม่โคคันนี้ย่านขี้ต้มนะพี่น้อง
ไปได้เพราะว่า
ย่านขี้ต้มแม่โคคันนี้ไปบ่ได้หรอกย่านขี้ต้ม นี่คันนี้คล่อง ขี้ต้มไม่ได้ย่าน การพ่นย่านดีๆขี้ต้ม
ลองหาขั้นอื่นมาดึงเนี่ย
นี่ คันนี้เบิ้งพี่น้องโอ้ยมันของคักเบิ้งเบิ้งเบิ้งวิธีของพุ่นฮ้อนพ่อพุ่นโอ้ย พุ่น ได้มาเทละกรอบพุ่นเอ้ยพุ่น มีของเล่นสิใส่ถุงจวดตัดแป๊บเดียวเต็มถุงเอ้ย
เจาะคักแต่ว่า
ไฟอยากได้เอาถุงมาเด้อให้ฟรี ถ้ามีถุงมามื้อนี้ได้ฟรีงมไม่พร้อม
นี่เลยไงดิ
โอ้ยอยู่ตัวหน่วยใหญ่มัน ผู้ใดมีถุงมาได้ฟรีมื้อนี้
โอ้เป็นโคตรเดี๋ยวน้ำมันก่อน ปวดเยี่ยวเลย
เมื่อน้ำมันไว้แท้เลยไม่โคกนี่ตกต้มไปบ่เป็นแล้วเอาน้ำมันเนี่ยมันน้อย เลยบ่สามหน่วยบ่น้าเอ้ยโตน ไม่โคต้มเมื่อน้ำเลย นี่ของเฮาค่อยคล่องพูดเบิ่งเบิ่งเบิ่งฮ้อนมาประเดียวพุ่น เต็มถุงเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น
เอาไว้ปวดเยี่ยว
อีจังหลาหยุดสี่มือบานจะไปไว้ใส่ละหอยบานนี่ อื่นก็มาอีกบานเนี่ย
ไปเลย
โอ้ยอื่นเมาหอยอีกบานนี่ วันศุกร์ก็มาอีก
คือไว้นะ
วันเสาร์ก็มาอีกหอยบาน วันอาทิตย์พักผ่อน1 วันวันจันทร์ทำงาน บวกนี่ก็ได้หลายแต่พี่น้องเมื่อบวกนี่ได้ถุงหนึ่งนี่บวกนี่น้อยนึงนี่ ได้ถุงหนึ่งคน โอ้เนี่ยนอนดีเดี๋ยวแม่คู่กันเนี่ยแม่ จกของอีดีไหม อ่ะว่ามันจกอันนั้นวะ
ลอย
<laughs> มันจกหอยวะ จนมาเอ้ยพาออกมาเด้อเป็ดลอยแซวอยู่นะมือนี่เป็ดพุ่น นี่ตัวใหญ่กันมาอยู่ไส บอกกันมากมาเลย นั่นกระติกมีแล้ว เอาแต่กระสุนออกมา จะไปเก็บใบออกมีมาทอดทาน เก็บมีมาทอดทาเป็ดนี่ เอาเลย เฮ้ยล่ะ พูดเขาก็ทายกันเดี๋ยวนี้ก็ทายกันพอดี <laughs> นี่แม่โคคันหนึ่ง โอ้เห็นว่าพี่น้องผลเป็ดลาบซาไปผล ตัวอันมาได้ซูมกล้องนะเบิ้งซูมกล้องเห็นเบิ้งเป็ด ฮะ โอ้ยเต็มถุงอีกแล้ว พี่เอาถุงไงพี่ไปใส่กัน เอานี่ ถุงผักยอด ค่อยแข็งกันนี่ถุงนั้น ช่างมันงมมีหยังใส่ น้องตัว ทุกใหญ่ไม่ได้เทใส่ละเขาเทใส่ทุกนั่นก็ทุกใหญ่ไปงมตอนนั่น
บ่ต้องไม่ได้เอาหน่วยตายใส่ของเรา โอ้ยมา
ให้ลูกน้องเฮานั่นทุกนั่น
ตายกับนี่ ตายถุงนั่น
นี่สองบัวไปงมอีกเฮานั่น เทออกตัวนี้ขันบ่มั่นใจเอาถุงใหญ่ไปใส่ลูกน้อง นี่อาจเอาถุงนี้เทใส่นี่เอาถุงนั้นมาเทใส่มันนั่นมันบ่อันนี้หรอก เดี๋ยวไป หาน้ำที่หัน นี่ก็เปลี่ยนถุงอีกนั่น
ที่ซื้อกันหมดละ ได้สร้างมัน นี่ปลาตัวนี้
ตายใครอยู่